อะไรมึงมีแรกร้อยนี่ อ้อย ได้เลยสบายเลย
ก็แบ่งปลาเราจะตัดโค้งอย่างนี้นะคะ เพื่อเทปะ
ศิลปินมาจากเยอรมัน เป็นฝรั่งนะ เป็นคนเยอรมันเลย เขาวาดรูปแบบโคตรสวยโคตรแบบสุดยอดเลยวาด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 แล้วเขาอยากได้ภาพเขาเป็นยังไงเขาจะมีเพลงที่ที่เขาอยากให้ภาพเขาออกมาเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นเขาอยากได้ภาพอะไรก็ไม่รู้เขาเปิดเพลงของรีฮันน่าแล้วเขาก็วาดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วออกมาภาพแบบมันมีความชีวิตอะให้เราทำงานศิลปะอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่คนด้วยนะตัวเขาเองอะจะใช้ดนตรีเป็นตัวเป็นตัวสร้างอารมณ์อะว่าวันนี้เขากำลังอารมณ์ที่แบบเหงาเขาก็อยากภาพวาดเหงาเหงาอะเขาก็จะได้ใช้เพลงเหงาเหงาเกิดความสับสนอะไรเงี้ยเขาก็ใช้เพลงอีกแนวหนึ่งหรืออารมณ์ที่เขารู้สึกสบายใจ
เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยมันเราอยากเรียนเนี่ยบางทีเราด้วยปัจจัยหลายอย่างเราไม่มีโอกาสได้เรียนพอเราโตขึ้นเราก็แบบ อ่าเราก็นำความรู้มาให้เด็กๆที่ไม่มีโอกาส
คือเริ่มต้นเนี่ยจะมีโครงการ Triple H นะครับผม ก็คือเป็นการประกวดดนตรีเน้นเนื้อเพลงไปที่สร้างสรรค์สังคมนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มหาลัยเนี่ยก็ลงประกวด พอโครงการที่ประกวดดนตรีเสร็จลงครับ แล้วพวกเราก็ ก็แบบอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมกันต่อ คือคือไม่อยากจะให้จบลงแค่นั้นนะครับ ก็ก็เลยรวมตัวกันมีพี่แอมครับผมเป็น เป็นหัวหน้าโครงการเรา
ในพื้นที่สลัมเขาอยากได้ดนตรีไปช่วยเหลือเด็กๆ คือหมายถึงว่าไปสอนเด็กๆ เราก็เลยรวมตัวกันเข้าไปสอนในชุมชน อย่างน้อยช่วงเวลาที่เด็กๆมา มาเล่นดนตรีหรือมาเรียนดนตรีกับพวกเราเขามีความสุขอะค่ะแบบมีความสุขกับการได้เล่นดนตรี เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องหรือปัญหาในชุมชนที่มีเรื่องยาเสพติดหรือความรุนแรงบ้างเราก็คิดว่าดนตรีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้เขาหันมาสนใจสนใจเรื่องดีๆ หรือมีความฝันมากขึ้นอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็เลยแบบ นอกจากเรื่องดนตรีที่เราเข้าไปสอน เราก็พยายามสอดแทรกเรื่องอื่นๆเข้าไปเพื่ออย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยเด็กที่ คลองเตยเนี่ยคือจะมีปัญหาเรื่องตีกันเยอะมาก แต่ว่าพอหลังจากที่มาเรียนเรื่อยๆ หรือได้ใช้ได้เรียนดนตรีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาใจเย็นลงค่ะแล้วก็มีสมาธิขึ้น แล้วก็พอมันเป็นวงดนตรีปุ๊บเขาจะต้องแบบทำงานร่วมกันหรือแบบช่วยเหลือซึ่งกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าดนดนตรีมันจะเข้าถึงมันเป็นศิลปะที่เข้าถึงมนุษย์ได้ง่ายได้ง่ายสุดๆแล้วครับเอ่อเราได้เล่นดนตรีได้ความสนุกสนานได้แบบเป็นกลุ่มคณะกับเพื่อนๆแบบนี้ครับ ก็ได้แบบเป็นว่าการเล่นเป็นวงนี่มันต้องแบบ อ่าต้องสามัคคีกันจากที่แบบเด็กก้าวร้าวอะไรพอเล่นดนตรีก็ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบอ่าเขาตั้งใจกว่าเดิม
อ่าครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เราซ้อมกันเสร็จนะครับ ก็ก็อยากให้แบบว่า มีกำลังใจกันตลอดเวลา เดี๋ยวพวกเราก็เตรียมตัวซ้อมกัน วันนี้ทั้งหมดมีกี่เพลงครับที่อะไรทำ ตอนแรกพวกเราก็ยังไม่มีเครื่องดนตรีก่อนนะครับผมก็ใช้วิธีการทำโปสเตอร์ ประชาสัมพันธ์ใน Facebook ว่าเราต้องการรับบริจาคเครื่องดนตรีมือสอง อ่าทีนี้ผลตอบรับก็มาในค่อนข้างที่ดีมากเลยครับผมก็มีเครื่องดนตรีมือสองบริจาคเข้ามา จนเราแทบไม่ต้องซื้อเครื่องดนตรีอะไรเลยนะครับ
ส่วนใหญ่คือที่สอนน้องๆนี่ก็คือเราได้ทุนจากไหนหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็ใช้วิธีการเล่นเปิดหมวกครับผม
เราเล่นดนตรีเปิดหมวกค่ะ คือส่วนใหญ่คือใช้เงินตัวเองเป็นหลัก รับบริจาคเครื่องดนตรีมือสอง แล้วก็เล่นดนตรีเปิดหมวก ตอนนี้เราก็มีเล่นที่พาราไดซ์พาร์คเป็นประจำ ก็เหมือนเงินที่ได้จากการเล่นดนตรีเนี่ยเราก็อาจจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบอาจจะมีเลี้ยงข้าวอาหารเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้สนับสนุนงบประมาณจากที่ไหน เราอยากทำโรงเรียนให้กับเด็กๆในสลัม เพราะว่าคือค่าเรียนดนตรีก็แพงมาก เครื่องดนตรีก็แพงมาก ซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้เรียนแน่นอนนะคะ
จะมีจะเล่นเพลงอะไรเพลงแรก อ่ะลองดูลองดู
เต็มที่เลยแล้วอ่า มันเต็มที่ได้แต่ว่าสายขาไม่ต้องตาย เออขาไม่ต้องตาย มีปล่อยมุกตัวเองอีกต่างหากอ้าวแล้วไป บอกกับฉันได้ไหม ไม่ไม่ไม่ถือไม่ด้วย อ่าเดินได้ขาไม่ต้องนิ่ง ไม่อยู่ปากด้วยเดี๋ยวเสียงไม่ออกเลย ไม่ต้องเดินเยอะไม่ต้องเดินเยอะเอาน้อยๆพอเดี๋ยวเดินเยอะไม่สวย เดินได้นะเดินได้แต่ไม่ต้องเดินเยอะเอาพอสมควรเราสวยๆเต็มที่เลยลูกแล้ว
นี้ไปเล่นใช่ไหม
ครับผม
มั่นใจบ้างหรือเปล่า
มั่นใจครับ
มั่นใจมากเลยนะ
ครับผม
อ๋อ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมีไปเล่นใช่ไหมเคยเคยเล่นท่ามกลางคนเยอะๆไหม
ค่ะ ก็ ครูดนตรีเคยพาไปครั้งหนึ่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วไปที่พาราไดพาร์คโอ้ย
โหตื่นเต้น
ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นครั้งแรกน่าจะแบบว่าลนๆหน่อย
วันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเอ่ย
ก็ วันว่างๆก็มาซ้อมดนตรี
ตัวเองมีความฝันแบบว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคตครับ
อยากเป็นนักดนตรี
อยากเป็นนักดนตรีใช่ไหม
ฝากไว้ข้างหน้าด้วยเอ็มนั่ง
ผมมาทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยครับ คือก็ประมาณสิบโมงครับ ก็เหมือนอาทิตย์เนี้ยผมมาวันเสาร์แต่อาทิตย์หน้าผมอาจจะมาวันอาทิตย์ก็ได้ยังไม่แน่ อาทิตย์ละครั้งมาเรียนได้เลยครับผมมาเรียน
ไม่ต้องมีอะไรใช่ไหม
ก็ไม่ต้องมีอะไรแค่ลงชื่อเฉยๆแม่ฝากเบอร์ไว้กับผมก็ได้แต่ผมโทรมาบอก
ก็คือวันนี้น้อง โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นางบอกเนี่ยบ้านที่อยู่หลังเนี้ยแหละได้ค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะโทรบอกว่ามาวันไหน ร้อนตัก
เราต้องไปอยู่ที่ก่อน
คือตรงอย่างเดียวตามทางสองสองหนึ่งหกลาดดำเนินเลย
พวกเราก็ไปสอนน้องๆนะครับผม
วันนี้เรามีน้องๆจาก
ชุมชน
บางซื่อขอเสียงหน่อยขอเสียงน้องๆเลยเร็ว เออเราจะมีน้องๆมาโชว์สักประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าบทเพลง
ดนตรีแบบไหนอ่ะก็ลองติดตามได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิวสิกแชร์ริ่ง ที เอส นะครับ
นี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงที่นี่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้โอกาสเรา
นี่คือน้องๆจากชุมชนบางซื่อก็คือน้องๆที่พวกเราได้เข้าไปทำการสอนน้องๆนะครับผม
ตอนที่เขาเห็นเขาเล่นได้เป็นแล้วเขาแสดงหรืออะไรเงี้ยเราก็มีความสุขนะแต่ว่าบางทีเราต้องใช้ความอดทนเนาะคือวัยเด็กอ่ะเขาจะแบบ มีพลังเยอะมากแล้วแบบนู่นนี่นั่นมีคำถามตลอดเวลาครูนี่คือแทบจะแบบแทบจะเป็นลมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคคือเราก็จะพยายามแบบตอบคำถามพยายามอธิบายแล้วก็พยายามที่จะทำให้เขาแบบ คือได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเราอะค่ะเพราะเรารู้ว่าพลังเขาเยอะเราอาจจะต้องช่วยคือต้องมีพลังงานในการที่จะสอนเขาด้วย
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากห้องเรียนดินสอสีลุงนะคะ ชุมชนบ้านพักรถไฟก่อสร้างนะคะเขตบางซื่อค่ะขอเชิญชมเพลงแรกนะคะเก็บตะวันค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า จากบัวไม้ สิ้นหวังทำไม หนึ่งพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆฝน พายุฝนอยู่บนฟ้าฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันจะเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน สัก ไว้ดังเช่นตะวัน
นอกจากที่เขาจะเล่นแล้วเขามีความสุขกันได้เล่นแล้ว อยากให้เขามีศักยภาพจริง ๆ คือเล่นได้จริง ๆ มีความรู้ความสามารถที่ไม่ใช่แค่แบบแค่เล่นโชว์อะแต่คือในระดับที่พัฒนาแล้วเขาสามารถที่จะเก่งได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้คือแบบความคิดความเข้าใจที่แบบเข้าใจโลกแล้วก็ ทำยังไงให้เขาแบบอยู่ในเส้นทางที่มันที่มันไม่ ไม่ไม่ออกนอกลู่นอกทางหรือแบบเรื่องยาเสพติดเอยหรือเรื่องแบบปัญหาอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเขาอะคือทำยังไงที่จะดึงเขาออกมาจากปัญหาเหล่านั้นได้ด้วย มันก็เป็น เป็นหน้าที่ของพวกเราที่พวกเราแบบคิดว่าตอนเข้าไปสอนนะนะว่านอกจากเรื่องดนตรีแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือแบบจะทำยังไงให้เขาให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
คนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ พอได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใครรู้ว่าเราจะมีวันนี้